สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมไก่6 เดือนนะครับ ไอตัวนี้นะเป็น คู่เกิดนะครับ ตัวสีเยียเมื่อวานที่ถ่ายไปวันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไก่ประมาณอายุ6 เดือนใกล้ๆจะ7 เดือนนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ เอามาชำไว้อีกสักประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนะครับ ถึงจะเช็คได้เนาะ ตัวนี้คิดว่าน่าอีกสัก2 เดือนก็น่าจะเช็คได้นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้สีเขาจะเหมือนพ่อนะครับ พ่อจะเป็นเขาลือลั่นนะครับแม่เป็นสายเยียซิ่งนะครับ ของสอมีสุวรรณร้อยนะครับ ทำ ไม้ไผ่ไว้อย่างนี้ข้อดีก็คือเวลาเขาเขี่ยนะครับเขาเขี่ยมัน จะไม่คว่ำนะครับ ใคร จะเอาไปใช้เป็นไอเดียก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงหลายๆตัวนะทำล็อกยาวๆนี่ก็ดีนะครับ แต่ว่าน้ำก็คือ เอาใส่อิฐบล็อกไว้ประมาณ2 ก้อนนะครับ กันเขาเขี่ย ขี้ดินเข้าไปในน้ำนะครับ แล้วก็น้ำก็ คือถ้าเปลี่ยนได้วันละรอบก็ดีนะครับ ล็อกกว้างประมาณ 1.20 เมตรนะครับยาว3 เมตรนะครับล็อกนะครับก็ เพื่อนๆคนไหนจะเอาไปทำเป็น ล็อกของตัวเองก็ สามารถเอาแบบไปได้นะครับ ข้างบนนะครับข้างบน ผมใช้เป็นผ้าสแลนนะครับ ขึงไว้ข้างบนนะครับเพราะว่ามันจะกันความร้อนนะครับกันความร้อนเวลา กลางวันอากาศร้อนๆนะครับ ความร้อนที่มาจากแผ่นเมทัลชีตนะครับมันก็จะไปลงตรง ผ้าสแลนนะครับมันก็จะช่วยกันความร้อนให้ไก่ได้นะครับ ผมเลี้ยงไก่ในกลางวันไก่ไม่มีหอบนะครับเพราะว่าอากาศ ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็พื้นนะครับพื้นก็ เป็นพื้นทรายหรือว่าพื้นดินก็ได้นะครับ คอนที่เอาไว้ให้ไก่นอน ควรจะเป็นเหลี่ยมๆนะอย่าเป็นกลมนะครับถ้ากลมปุ๊บ กระดูกหน้าท้องนะมันก็จะเบี้ยวนะครับ ใครที่เพาะไก่ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าคอนควรจะเป็นเหลี่ยมๆนะไม่ควรจะเป็นกลมๆ เอาอย่างนี้ก็ให้เขากลางคืนเขานอนนะครับแล้วก็ กลางวันก็เขาโดดขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ ก็เวลาถ้าจะเลี้ยงตีใครที่จะเลี้ยงตีก็เอาตัวเมียนะครับเอาตัวเมียมาขังไว้ล็อกกลางแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น ตัวผู้ทั้งสองตัวนะให้เขาโดดบินขึ้นบินลงนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ให้ ขาแข็งแรงแล้วก็ปีกแข็งแรงนะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องอุดมสักเฉลิมฟาร์ม นะครับ ประตูนะประตูผมก็ทำเป็น แบบล้อเลื่อนนะครับ ล้อเลื่อน แบบนี้นะครับ อันนี้มีหมาเฝ้าไว้ตลอดนะครับไม่ต้องห่วง มีรั้ว นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีหมา แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ต้นไม้นะครับก็ร่มรื่นนะครับ เลี้ยงไก่ได้สบาย อ๋อก็ตอนนี้ไก่ก็ มีแค่ 2-3 ตัวนะผมเอามาเลี้ยงไว้เล่นนะช่วงนี้เหงาๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมยังเรียนอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีเวลาที่จะ มาดูแลไก่เยอะๆเหมือนแต่ก่อนนะครับก็เดี๋ยวรออีกพักนึงนะครับอีกพักนึงเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เรียนจบแล้วเดี๋ยวผมจะเอา ไก่กลับมานะครับกลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เอาไปให้ พี่สาวแล้วก็ พี่ชายนะครับ เลี้ยงไว้ที่สวนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีไก่หนุ่มขึ้นฝูงนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาจับมาแล้วก็เอามาลงล็อกมาให้นะครับ เอามาลงตอนนี้ล็อกว่างนะครับ ล็อกว่างหลายล็อกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีไก่หนุ่มเดี๋ยวเอามาลงแล้วก็ ถ้ามีเวลาคัดก็เดี๋ยวจะคัดให้นะครับสำหรับไก่หนุ่มนะครับ เดี๋ยวต้อง ให้พี่สาวกับพี่ชายเขาช่วย คัดไอ้ตัวที่ว่าขึ้นฝูงนะครับ8 เดือน9 เดือนเดี๋ยวมีเวลาก่อนนะมีเวลาก่อนเดี๋ยวจะให้ ส่งมานะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะเพราะตอนนี้อย่างที่บอกนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ ผมไปทำงานนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนต่อนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ก็ถ้าไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอุดมสักเฉลิมฟาร์มนะครับก็ ไอเดียนะการทำเล้าไก่ก็ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะ มีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ เอาไปทำได้นะครับ ก็ใช้อิฐบล็อก ประมาณ3ก้อน4ก้อนนะครับจากพื้นนี้ประมาณ4ก้อน แล้วก็ใช้ เหล็ก กล่องนะครับ อันนี้จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กแบบ แข็งแรงนะครับก็ป้องกันหมาป้องกันอะไรได้สบายนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ